ปเลอสัปเหร่อสัปเหร่อสองอัปเดตหน่อยต้องเตตอนนี้มันยังไงแล้วเพราะหลายคนก็ตั้งตารอนับถอยหลังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ ก็สัปเหร่อตอนนี้ถ่ายได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับน่าน่าจะถ่ายเสร็จเดือนนี้ครับ
อ่าฮะ
ก็จะ ก็เป็นคิวส่วนใหญ่ก็เดือนนี้ก็จะเป็นคิวถ่ายด้งเด้งครับที่ที่เพิ่งเก็บหายหายเจ็บจากอาการ
แสดงว่าอีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นเป็นคิวของลูกเด้งเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
ก็น่าจะได้ชมในปีนี้ไหมคะหรือว่ายังไงสำหรับ
ใช่ครับถ้าทันนะครับพยายามให้ให้ให้ทันปีนี้ครับวางไว้แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างกับการถ่ายทำในในในภาคที่สองอันนี้มันมีความกดดันมีแรงกดดันหรืออะไรยังไงบ้างไหม
ก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันครับแต่แต่ก็ไม่ได้แบบกดดันขนาดนั้นครับก็รู้สึกว่าแบบก็ยังเป็นแบบเหมือนเริ่มต้นใหม่ครับไม่ไม่ได้เอาแบบ อาจจะมีแบบกระแสจากภาคแรกมามากดดันอยู่แต่ก็เรื่องใหม่ก็ทำใหม่อย่างเงี้ยครับก็ก็พยายามเต็มที่แล้วครับแล้วก็รู้สึกในส่วนตัวรู้สึกชอบชอบกว่ากว่าภาคแรก
ทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้นเพราะหลายคนรู้สึกว่าภาคแรกมันทำได้แบบว่าทัดใจคนดูมากไปแล้วอะไรแบบนี้ไปแล้ว
เพราะว่าด้วยด้วยความท้าทายครับด้วยความท้าทายใหม่ๆเราทำทำให้เราต้องต้องพัฒนาตัวเองขึ้นแล้วก็ มันมันเหนื่อยกว่าภาคแรกครับมันหนักกว่าภาคแรกแล้วก็มันมันลงทุนเยอะกว่าภาคแรกมันก็เลยแบบทุกอย่างมันกว่าภาคแรกหมดเลย
ด้วยความที่เราบอกว่าจริงๆชอบ ภาคนี้มากกว่าภาคแรกจริงๆถ้ามันกลัวไหมว่าพอถ้ามันเข้าไปแล้วแล้วคนแบบอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนภาคสองที่เราเออเหมือนที่เราชอบอย่างเงี้ย
เหมือนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เป็นไรครับอยู่อยู่ที่คนชอบเลยครับ สำหรับส่วนตัวเลยครับแต่มันมันก็แบบก็บอกให้เขาชอบไม่ได้ครับแล้วแล้วแต่คนดูจะตัดสินเลยครับ
อ่าอ่ะในส่วนของนักแสดงบ้างอันนี้คุณก่อน ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของหนังที่เป็นตำนานอีกหนึ่งเรื่องของของคนไทยแล้วเรามาดูภาคที่สองมันเป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ยดีใจจริง
ลูกเข้ามาตรงกลางได้นะลูก
จริงๆตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าอุ้มอะเป็นแฟน แฟนหนังของไทบ้านมาหลายคือดูทุกภาคแบบดูมาตลอดอะไรเงี้ยเราเคยไปเหมือนเจอเจอแก๊งไทบ้านในหนังเรื่องหนึ่งเหมือนเขาไปรับเชิญค่ะแล้วอุ้มไปขอเขาเซลฟี่ด้วยเขาจำอุ้มไม่ได้นะคะ
อ๋อเหรอ
<laughs> จริง
หมายถึงตาต้าเหรอ
หนังส้มปลาน้อย
หมายถึงตาต้าที่จำไม่ได้
ตอนนั้นมีตาต้ามีด้งเด้ง
อ๋อ อ๋ออ๋อเขาจำได้ครับจำได้ครับ
ไปใช่ไหม
ไม่ทันแล้วอ่ะยังไงต่อยังไงต่อ
อืม
เราเป็นแบบ เอฟ ซี เขาเราก็เหมือนแบบดีใจที่ที่ได้มาร่วมงานกับกับทีมไทบ้าน แล้วก็รู้สึกว่า happy มากๆ แล้วก็บรรยากาศในกองก็แบบสนุกมากจริง
แล้วความรู้สึกของเราพอต้องมาร่วมงานกับทีมที่เราเตรียมตัวมายังไงบ้างเพราะแต่ละคนเขาก็ขึ้นชื่อเนาะเขามีความเป็นอาชีพเขามีสไตล์ของเขาแล้วเราก็มาแบบ เหมือนหน้าใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ๆ เราเราคือหน้าใหม่จริงๆ เพราะว่าตอนที่ไปถ่ายก็คือทุกคนแบบเขาอยู่กันแบบครอบครัวน่ารักมาก แต่ว่าเขาก็ต้อนรับเราได้น่ารักมากจริงๆ แล้วก็ การเตรียมตัวเหมือนแบบเราเราก็ไปแบบแบบที่เปิดรับแบบหมายถึงว่าเราเราพร้อมที่จะเข้าไปแบบคลุกคลีกับเขาเล่นกับเขาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาเขาน่ารักกันมากๆแล้วก็ตอนถ่ายทำก็แบบสนุกสนานมากๆเลย
เราเหมือนเป็นนางฟ้าของกองเลยไหมคะ
หนูว่าไม่นะคะ
เอาเหรอ
ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย
แต่ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่ได้ไม่ได้เคยเจออะไร
ก็เป็นเป็นบรรยากาศกองใหม่ๆละกันที่ที่แบบ หาหาได้ยากคือเขาจะมีแบบเอกลักษณ์ของเขามากๆมีความแบบเป็นตัวเองสูงกันมากๆแล้วก็เหมือนไปแบบ improvise เยอะมากแต่ว่ามันสนุกมากเลยค่ะอยากให้ทุกคนได้ดูแล้ว
อ่า อ่าอ่ะตาต้าบ้างในส่วนของเราเป็นยังไง
ครับช่วงนี้ผมขายเค้กไก่หยองชายสันติอยู่ครับ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อไม่ได้หนัง
หนังหนัง
อ๋อหนัง
เกี่ยวกับหนังเกี่ยวกับ
อ๋อในส่วนของหนังใช่ไหมฮะก็ภาคนี้ก็รู้สึกว่าอยากให้รีบฉายไวๆครับตื่นเต้นด้วยเวลามางานแบบนี้จะคุยกันตลอดว่าแบบว่าเมื่อไหร่หนังเราจะได้ฉายหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภาพภาพนี้สำหรับเรา มันเป็นยังไงบ้าง
ว่าผมรู้สึกว่าภาคนี้มันกลมกล่อมขึ้นอ่าครับแต่ว่าไม่อยากให้คาดหวังนะครับอยากให้ไปดูกันดีกว่าครับแล้วก็วู้ ครับผมชอบอะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
ครับ
เราโฟกัสที่เราก่อน
ครับโอเคครับ
เอามันกลมกล่อมขึ้นอะไรยังไงอะ
ผมรู้สึกว่า ทั้งด้วยตัวบทด้วยทั้ง part การแสดงด้วยอย่างนี้เราก็ว้าวครับสุดยอดเลยครับผมอะไรอ่ะ
พันดังนี้พันดังนี้
โอเคครับประมาณนั้นครับ
ยังมีความกดดันอะไรอยู่ไหมในส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ไม่มีแล้วครับช่วงนี้รู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับตั้งแต่ดีใจอะไรอ่ะ ครับช่วงนี้ขายไก่หยองชัยสันติด้วยครับผม
เอ้าทำไมถึงบอกว่าช่วงนี้ไม่มีช่วงก่อนหน้านี้มันมีอะไรที่กดดัน
ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีช่วงเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆครับ
อ๋อเอามันมันแยกไม่ได้มันแยกไม่ได้กับเรื่องงาน
ใช่ครับ มัน ใช่ครับกับเรื่องงานครับกับเรื่องการแสดงครับแล้วก็ช่วงเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆครับอย่างเช่นเนี่ยเค้กไก่หยองชัยสันติเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าผมต้องโฟกัสสักอย่างหนึ่งแล้วต้องเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับ
พกมาด้วย
อะไรนะ อันนี้ไอ้เค้กไก่หยองชัยสันติครับขอบพระคุณครับพี่ไปต่อเลยครับเชิญน้องเพิร์ลเลยครับ
ครับ
ของเราเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้
ครับสำสำหรับภาคภาคนี้ของผมก็จะอ่ากดดันกว่าทุกภาคครับ
เอ่อยังไงทำไมถึงคนอื่นก็อาจจะกดดันน้อยกว่าทำไมเราถึงกดดันมากกว่า
มันมันมันมีเซอร์ไพรส์ทุกอย่างเลยครับ มันมีสิ่งที่เราไม่ไม่ไม่คาด ไม่ไม่คิดว่ามันจะ เกิดขึ้นด้วยครับ แล้วก็ อ่ากดกดดันจาก หลายๆอย่างด้วยครับ ทั้งทั้งบททั้งอะไรที่มันโตขึ้นเรื่อยๆด้วยครับผม
แล้วอย่างนี้เราจัดการกับความรู้สึกกดดันนั้นยังไงล่ะเพราะว่าเราก็ต้องแสดงให้มันกลมกล่อมกลมกลืนไปกับนักแสดงคนอื่นที่เขาอาจจะไม่ได้กดดันเท่าเรา
ทำ ในในส่วนของภาคนี้ของผมจะเป็นการทำการบ้านเยอะขึ้นครับ เพราะว่าในภาคก่อนๆมามันดูแบบชิลๆแล้วก็ มองเห็นมองเห็นถึงความแบบ ความผิดพลาดของภาคก่อนภาคภาคก่อนๆมาเยอะครับก็ก็เลยก็เลยกดดันจากภาคนี้ว่าเราอยากทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับจากที่ไม่เคยทำการบ้านก็ได้มาทำเยอะ
จากที่ไม่เคยทำการบ้าน
ครับ <laughs> ครับครับผมเพราะว่าส่วนมากมันจะเรียวๆแล้ว
improvise หน้ากองอะไร
ใช่ใช่ครับผม
แต่เรื่องนี้อาจจะต้องแบบว่า improvise สำหรับเรา improvise น้อยหน่อยทำการบ้านเยอะหน่อย
น้อยน้อยครับผมน้อยครับแล้วก็เซอร์ไพรส์เยอะเยอะครับแบนบายครับ
เอออ่ะมาที่ต้องตั้งแต่อีกนิดนึงกัน ตั้งแต่อย่างนี้บอกว่าเดี๋ยวต้องกลับมาถ่ายในของด้งเด้งอย่างนี้เราต้องระมัดระวังอะไรให้ตัวเขาไหมคะเพราะว่าร่างกายเขาอาจจะยังไม่ได้เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ระมัดระวังมากเลยครับ ก็คือแบบแบบเขายังเขายังเดินไม่ได้ครับ มันมันต้องแบบ save ทุกอย่าง save ทุกทางอย่างเงี้ยหาทางว่าจะทำยังไงที่มันจะ save เขาได้ หา stunt หาอะไรทุกอย่างหามาหมดแล้วครับ save เขาให้แบบให้เขาได้ออกแรงน้อยที่สุดครับ เพราะว่ากลัวเขา
แต่ว่าแต่ว่าบทของเขาก็คือจำเป็นที่จะต้องถ่ายเพราะมันก็เป็นบทสำคัญใช่ไหมคะที่จะแบบว่าตัดออกไม่ได้
อ่าไม่ไม่ได้ตัดครับแต่เป็นปรับ ปรับแทนใช่ครับ
ปรับ
ปรับให้ไม่ให้ให้เขาทำงานง่ายขึ้นครับ แล้วก็ให้พวกเราทำงานไม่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 กดดันไม่ไม่แบบเขาไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรครับใช่ใช่
คือคือตอนนี้เขาเริ่มกลับมาถ่ายแล้ว
ถ่ายมาแล้วครับถ่าย
เป็นยังไงบ้างได้ได้เห็นการทำงานของเพื่อนเราได้กลับมาอะไรเงี้ยมันมันใจชื้นนะว่าเฮ้ยเพื่อนเรากลับมาทำงานได้นะถึงแม้อาจจะไม่เต็มร้อยเลย
ก็ก็ดีใจครับก็ดีใจตอนแรกคิดว่าหนังยังไม่ได้ฉายแล้ว เพราะว่าต้องรอเขาอย่างเงี้ยครับแล้วแต่เราก็แบบเต็มใจรออยู่แล้วครับ ก็คืออยากให้เพื่อนหาย แต่พอเพื่อนกลับมาได้ แล้วก็ก็ดีใจแล้วก็ คืออีกอย่างหนึ่งก็กังวลกลัวกลัวแบบกลัวเขาแบบอยากเล่นอยากอะไรแล้วเขาพลาดอย่างเงี้ยครับใช่ก็เลย save save
แล้วแล้วต้องเตให้กำลังใจเพื่อนยังไงเชื่อว่าเขาเองก็คิดแหละว่าฉันจะเป็นภาระให้คนอื่นหรือเปล่าเราต้องให้กำลังใจในส่วนนี้เขายังไงไหมคะ
ก็จริงๆตอนเขาเกิดอุบัติเหตุพอเขาแบบพอเขาสามารถพิมพ์ได้เขาก็โทรโทรมาหาแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าแบบขอโทษว่าเขาทำให้แบบกองมันช้าแต่ผมแบบ
เออ
รู้แค่แค่แค่เพื่อนกลับมาได้ก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ที่เหลือผมจัดการเองครับ
ก็เรียกว่าอีกแค่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อโอเคงั้นให้ฝากแฟนๆให้ตั้งตารอรออดใจรออีกนิดนึงค่ะ
ครับก็ โอ้ย
เอา
ก็ฝากก่อนก่อนที่จะฝากหนังสัปเหร่อฝากดูเทยไทบ้านเดอะซีรีส์ด้วยนะครับ ก็ก็เป็นหนังอีกอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในจักรวาลไทบ้านเหมือนกันสัปเหร่อก็อยู่ในจักรวาลเหมือนกันก็ support ค่ายหนังพวกผมหน่อยหนังเล็ก ๆ ที่แบบพยายามทดลองทำสิ่งใหม่ๆเรื่อยๆครับไม่รู้ว่ามันจะถูกใจหรือหรือมันจะดีหรือเปล่าแต่แต่พวกผมเต็มที่กับทุกงานที่ทำก็ฝากไว้ด้วยครับสัปเหร่อสองครับพฤศ น่าจะหกพฤศจิกายนนี้ครับ
อ้าวได้วันแล้วด้วย
เดาเดาไว้ก่อนครับ
เอา
แต่พูด
พูดไปก่อนพูดไปก่อนครับ
โอเคขอบคุณนะ